อุดอู้
ดูดิ ออกมาเล่นน้ำลูกอากาศดีมากเลยพ่อให้ออกมาครับ
โอ้ยอย่าใช้คำว่าพ่อให้ออกมาดิ
เร็ว
เขาก็รู้สึกว่าเขาบังคับเขา
ออกมาเดินเล่นเดินเล่น โอเค วันนี้ไลฟ์ไหมคะไลฟ์อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ขายจ้ะเพื่อน
เพื่อนคืออะไร
คุณเอ๋หน้าสดใสอ๋อเมื่อกี้ก็ถามว่าพี่เป็นอะไรกันทำไมหน้าเหมือนกันบอกเป็นเพื่อนกัน
จริงๆหน้าดิ้งนะวันนี้
ขอกลับมาเพชรบ้างเปล่าไม่ได้กลับเลยค่ะ
อากาศดีเงี้ยต้องแบบสัก
เพื่อน ครีมที่ซื้อไปคือดีค่ะบอกต่ออุ้ยดีใจจังขอบคุณค่ะ
เฮ้ย อากาศอย่างนี้น่าสักแก้วสองแก้วนะวะ
ลูกไปไหนครับ
อ๋อเลิกแล้วนี่นะ
ลูก ว่ายน้ำค่ะ
กาแฟเหรอ
ทำไมตาแปลกๆครับ แปลกไหมคะ
ฮะ
อากาศวันนี้ดีเนาะ รู้สภาพแบบ
สักแก้วหนึ่ง
โหแล้วมานั่งตรงนี้ไม่ได้ทากันแดดเลย
นะ สมมติว่าเมื่อก่อนกินวันละขวดวันนี้วันกินวันละแก้ว กินวันละแก้วพอ
จริงเหรอหน้าเหมือนกันเหรอ
ฮะ หน้าดิ้งมาก นะ
อืม
บรรยากาศนะลมเย็นเงี้ยโห อ๋อตาบวมเหรอ <laughs> ผมตื่น
ตื่นแต่ตีห้า
ตี 5วันนี้ ทำงาน ไม่ได้ปิดไม่ได้
พี่ก็ปิดกล้องมาไปเถอะ
อ๋อไปทางนี้เลยอ่ะไป
อ่ะไป วิ่ง
อ้วนมากเลยอ่ะอ๋อ
ทรงเขาอวบมาก ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนเห็นเอในสัมมกรบ่อยมากก็เมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงนั้น <laughs> เมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงนั้นมันย้ายมาเพิ่งย้ายมาเนี่ย เมื่อยก้นไหมเอาไอ้เบาะมานั่งไหม
รองเท้านั่งรองเท้าอยู่
นี่ไง
น้ำข้างนอกขึ้นไหมขึ้นค่ะ คือแบบ เมื่อก่อนมันจะลงไปข้างล่างแล้วก็เดินได้ใช่ป่ะคะมันก็จะมีที่แบบเดินริมๆได้ตอนนี้คือแบบเดินแทบไม่ได้แล้วน้ำมันขึ้นมา
อ่ะเอลุก
เกล็ดน้องเมื่อวานยังอยู่เลย
หาดใหญ่หาดใหญ่หาดใหญ่
น้องที่มาจากหาดใหญ่ใส่สบายเกล็ดเต็มบ้านเลย
คุณหาดใหญ่คะ
คุณหาดใหญ่
เกล็ด แก้วของคุณเนี่ย
สวัสดีค่ะยายไหมเองค่ะคิดถึงแม่เอ๋น้องยายไหม คิดถึงนะลูก
เออไอ้ไหมเหรอ
ยายไหม
ไอ้ไหมเล่นโตเป็นสาวและเต้น TikTok เก่งมาก
สวยเชียว ตอนเด็กก็น่ารักตอนโตก็สวยดีจังเลยอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่ยิ่งโตยิ่งแก่
บ้า เออก็
คิดถึงแล้วความพี่ป๋อพี่เอ๋เคยเจอพี่ป๋อล่าสุดตอนพี่ป๋อบวชโหนานมาก
ฮะ มันบวชเหรอ
อืม
วิวบ้านหน่อยเหรอ
แม่เอ๋กินอะไรคะมะม่วงกวนค่ะ
วิวบ้านมันเปิดกล้องคู่ให้ดูนะ กล้องคู่กล้องคู่ กล้องคู่อยู่ไหน
โอ๊ยปลาเริ่มมา
ไหน
เมื่อก่อนปลาเต็มเลยอ่ะตอนที่เราให้อาหารบ่อยอ่ะ
กล้องตั้งค่า ฟังเสียงของคุณ อ้าวกล้องคู่เปิดไม่ได้เหรอ
ไม่ปักตะกร้าค่ะไม่ได้ปักค่ะ น้าเลยเหรอ พี่ก็พออากาศดีจังเลยวันนี้อากาศดีค่ะอากาศดีจริง ตอนแรกตอนช่วงเย็นๆนึกว่าฝนจะตกนะฟ้าครึ้มจ้ะ
กล้องหลังหน่อยค่ะ
อยากเห็นใช่ไหม
ทำไมอ่ะ อ่ะ
อ่ะกล้องหลัง
พลิกกล้อง
กินขนมจีนไหมหนูอยากกินเลย
นี่
พี่ป๋อมีงานแสดงอยู่ค่ะ
พลิกกล้อง
ช่องวันนะคะ น้าเอ๋ยังสวยค่ะน้าเหรอ อย่าน้าสิ
เจ็บ
บรรยากาศดีจัง
เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เจ็บหลังอีกแล้วตรงเนี้ย
เล่นเวทไงพี่เพิ่งไปเล่นเวทมาเมื่อ2 วันที่แล้วไงพี่
เออทำไมมันเจ็บขนาดนี้วะ
เอาก็พี่ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปเล่นนานไงนึกออกปะ
ไม่มันเจ็บอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะ
ใช่เวลาเอ๋ยืนเยอะๆเอ๋ก็จะเจ็บซี่โครง
ไม่เข้าใจ โอ้
เจ็บซี่โครงซ้าย
นวดให้หน่อยเนี่ย
คุณเอ๋ผอมจังใช่ค่ะผอมช่วง
ตรงเนี้ยมันมีร้านนวดอยู่ว่าจะไปนวดเนี่ย
อย่า
ดีไหม
อย่า
ทำไมอ่ะ ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงนิ้วโป้งเนี่ย
เอามา
โอ
ให้มาที่บ้านไหม
้ ได้ไหมอ่ะวันนี้ได้ไหม
โอ้วันนี้มันเย็นไปแล้วสิพี่
ลงหน่อย มันเจ็บมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบ
มาเอายามานวด
เจ็บเพราะความชราขอบคุณครับ
เที่ยวไหนคะ อยู่บ้านค่ะ
ทายบอลลิเวอร์พูลแม่นมาก <laughs> เดี๋ยวเจอแมนซิตี้อีกนัดนะทายไปแล้วล่ะ ทายไปแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปตอนประมาณ
โดนไหม
ไม่ขายเม็ดฟู่อะเม็ดฟู่หมดแล้วอะตอนเนี้ยก็อย่างที่บอกไง
โดน
วันนั้นไปบอกไปดูหลังบ้านว่า
ฝา
มีเม็ดฟู่เท่าไหร่
กะว่าจะมาขาย
มีอยู่5 หลอด
มี5หลอด 5หลอด แต่ครีมยังเหลือนะ ครีมอะมีรีวิวดีมาก
นวดไม่เป็นระวังนะคอเอียงหน่อย
นวดนี้ตรงเนี้ยนวดไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่คนที่เขาเรียนมานะ
ทำไมอ่ะ
เอาพี่สโตรกไง
อ๋อ
ไม่ได้เลย
ตอนนี้สั่งอยู่ครับเม็ดฟูรอแป๊บนะฮะ นอนแช่น้ำร้อนเทาอาการได้ ผมมีผู้ติดตาม ครับ เอผอมไปเปล่าเอาศอกกดเลยค่ะ โอ้ย
เจ็บไหม เจ็บไหม
กินดีจริงค่ะติดใจเลย
ตอนนี้คือเม็ดฟู่เราไปดึงออกมาจากในออฟไลน์นะ แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการเอาออกมา
บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวเจียนิ้วมือนะคะ ข้างหลังดูเหนื่อยๆนะ ข้างหลังหรือข้างหน้า ข้างหน้าวันนี้เหนื่อยจริงยอมรับเลย
รู้ป่ะ
ตื่นเช้า
เมื่อคืนเราไลฟ์ใช่ป่ะ เมื่อคืนเราก็นอนประมาณแบบเกือบเที่ยงคืนเนาะ เสร็จ ตื่นตอนที่พี่โทรมาหาเอตอน10 โมงกว่าใช่ป่ะ เอยังไม่ตื่น เอหลับไปอีกชั่วโมงนึง 11 โมงครึ่ง
จริงเหรอ
จริง นอนจนปวดหัวพี่
นั้นนอนเยอะไปเอ๋
ฮะ
นอนเยอะไป
เออแต่ทำไงมัน
นอนอย่างนั้นนะร่างกายมันจะแบบ
ไม่ตื่นอ่ะ
ขาดสารอาหารนะมันเหมือนอาหารก็ไม่มีมันปวดหัวเพราะอะไรหรือว่า
มันไม่ตื่น
เพราะว่าเธอร่างกายเธอไม่มีอะไรไปเลี้ยงมันเลยอะ
มันลืมตาไม่ขึ้นนะทำไง
ทำไงอ่ะ อ้าวเพื่อนๆโอ้โหคนดูตั้งเยอะเคาะหน้าจอให้หน่อยสิ ไปเคาะหน้าจอให้หน่อยได้ไหม
เออ เมื่อกี้นะ
ครับ
เขาบอกว่าเวลาสมมติว่าเราไลฟ์ใช่ป่ะ
ฮะ
เราอยากให้เปิดการมองเห็น ต้องไลฟ์5 ชั่วโมงครึ่ง ขึ้น
ใครจะมาไลฟ์ได้วะ5
คือ
ชั่วโมงครึ่ง
เขาถึงว่าเปิดเลี้ยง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 
ไลฟ์5 ชั่วโมงครึ่ง กูว่าโดนแบนก่อนโดนปิวก่อนเพราะว่าต้อง ไปเห็นอะไรสักอย่าง
มันต้อง ถามตรง ถึงปะ
ไม่ถึง อันนี้เจ็บจักรแล้มากกว่า
อ๋อเหรอไม่ถึงเหรอ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปให้ร้านเขานวดดีกว่า
เอาสเปรย์
เอ๋มานั่งคุยดีกว่า
เอาสเปรย์ ฉีดปักตะกร้าค่ะขายอะไรดีล่ะ
เขาไปเอาเอโรวามาสิ
2 ชั่วโมงก็พอครับหมอนวดเก่งจัง
เอาเอโรวามา
สวัสดีค่ะ
เอโรวาครีมอ่ะ ก็ไม่มีคนซื้ออีกแหละงงมาก ช่องนี้นะคนดูเยอะแต่ไม่มีคนซื้อ เวลาขายของอะโอ้โหบางที
สวัสดีค่ะลูกชายเคยเล่นละครเป็นลูกเรื่องด้ายแดง ตอนเด็กเรื่องด้ายแดง
มา น้องอะไรนะคุณ
เม็ดฟูไข่ไปไหนรอเม็ดฟูรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เอวเขาแตะมาหน่อย หนุนนะหนุน
หนุนอะไรอ่ะ
มันโอ้โหมันใหญ่ไปอันเนี้ยมันสูงไปเอาหนุน
มันเอียงเหรอ
นี่ไงเห็นไหม
สวัสดีค่ะคุณน้องหมวย
เห็นปะ พอไม่เอียงแล้วเห็นไหม ยอดขึ้นเลยเห็นปะ
เหรอ แม่เอ๋ผอมลงเยอะ เพราะไลฟ์อ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ขอโทษ ขอโทษ ไลฟ์เราทำให้เราผอมลงแบบ
พี่ผอมไหม
ผอม คืองงมากคือทำไมกูผอมขนาดนี้ ไม่ได้แบบมันก็ยังมีพุงอยู่นะ แต่ก็ผอมลงอ่ะ พี่ป๋อมีโอกาสกลับช่อง7ไหมก็มีดิครับตอนนี้ผมเป็นฟรีแลนซ์แล้วผมมาเล่นที่ไหนก็ได้ผมไม่ได้
บ้านสวยจังขอบคุณค่ะไม่มีตะกร้าค่ะตอนนี้
มีปัญหากับช่อง7เลย
รอเม็ดฟูได้เลยใช้พลังงานเยอะใช่
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมแบบว่า ทำไมคน
แต่ยังสวยเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ
แฟนๆช่อง 7 ยังแบบ ยังจะอะไรกับผมอยู่เพราะว่าจริงๆผมอะ
เม็ดฟูค่ะ เดี๋ยวขอรอเม็ดฟูแป๊บนึงนะคะ
ผมนี่รักช่อง7มากนะ ผมทำงานรับใช้ช่อง7มาเป็น10 ปีอะ แล้วแบบว่า คือผมแบบอดหลับอดนอนผมแบบ ทำงานกับช่อง7มาแบบ ด้วยความแบบตั้งใจทำงานมา ดีมากอ่ะ
สบายดีแล้วค่ะ แต่ยังไม่หายนะสบายดี
เนี่ยวันนี้เดือนนี้พฤศจิกาใช่ไหม เดือนหน้าบ้านเราจะเข้าสู่ความเครียดอีกครั้งเพราะว่าเอ๋จะต้องไปสแกนละ
นั่นน่ะ อืม
ไปทำเพชรสแกนละ
อืมยังไม่เพชรสแกนเดี๋ยวเพชรสแกน2 ปี
แล้วไปทำอะไรอ่ะ
CT
CT สแกนใช่ไหม
ใช่
เอต้องไป CT สแกนแล้ว
อืม
จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเครียดอีกครั้งแล้วว่า แม่งจะเจอป่าวะ เฮ้ยยังไงวะ
อืม
แล้วถ้าเจอจุดอีกเนี่ยโอ้โห ก็เข้าสู่กระบวนการอีกแล้วว่า จะเอายังไงดีชีวิตแม่งก็วนอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ชีวิตมันก็ต้องวนอยู่อย่างเงี้ย คือเพราะนั้นเพื่อนๆครับ ใครที่ไม่เป็นสิ่งเนี้ยนะผมบอกเลยว่า คุณโชคดีมากที่มีโอกาสที่จะมีความสุขในชีวิตนะมีความสุขในชีวิตไปเถอะ
อืม
จริงอยากทำอะไรก็ทำ ตอนนี้บ้านเราอยากทำอะไรก็ทำเลยเขาอยากทำอะไรทำเลย
อืม
ไม่ค่อยแบบ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ยาจริงหรือยาปลอม
ยาปลอมค่ะ ขอบคุณนะคะคือก็ต้องสู้กันไปเนาะ คือในเมื่อมันเป็นแล้วอะอืมก็ต้องสู้กันไป
ไม่แต่คนก็งงมากว่าตอนที่เราเป็นน่ะ คนมาด่าเราทำไมวะ
ก็คิดว่าเราไม่ได้เป็นจริง
สมมติ มาด่าเรื่องอะไรก่อนถามก่อน
เออ อุ๊ยเมื่อก่อนคนแบบไอ้นี่เยอะเลยค่ะตอนที่แบบที่เราบอกใหม่ๆอะเนาะคนก็จะแบบ เยอะเลยอะอืม
คือแต่ไม่ใช่ในนี้นะไม่ใช่คนในนี้นะ
อืม
จิตใจคนมันไม่เหมือนกันใช่แบบ
อืม
เดี๋ยวนี้มันจะต้องแบบ ยังไงวะ คือคนเป็นมะเร็งมึงยังด่าได้นี่คือมึงเก่งมากนะ
อืม
มึงจิตใจมึงแม่งต่ำมากนะ เอาจริง คือตอนนาทีเนี้ยผมก็ไม่ ผมบอกเลยว่าแบบ ก็ไม่สนอะไรแล้วเหมือนกันอะเอาจริง คือผมว่าคนที่แบบคิดแบบนี้ได้อะ ต้องไปให้ค่า เขาด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยอย่าไปใส่ใจไม่ได้ใส่ใจแต่ก็ขอด่าบ้าง ขอว่าเขาบ้างอะไรเงี้ย
ขอระบายบ้างเนาะ
ผมไม่ได้สนหรอกจริงๆคือ มันข้ามตรงนั้นมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม ออกค่ะออกกำลังกายค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปออก ปกติจะออกกำลังกายอยู่แล้ว
แต่แค่คิดว่ามันจะต้องเป็นคนประเภทไหนวะ มันจะต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนวะถึงมันจะคิดได้ว่า ครับ ฮะ
ทางนี้หน่อย
เขาไม่ได้เรียกเถิบกล้องเขาเรียกว่าหมุนกล้อง เอาไป
มาเลย
พอมีเวลาแป๊บเดียวครับไม่ถึง5 นาทีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมืดแล้ว
ใส่กางเกงดีๆนะคะเพา
อ้าวทำไมมันกลับมาตรงนี้อ่ะ
ลมไงลูก
คิดถึงทั้งสองคนนะคะ
สู้ๆนะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้มี
พี่ป๋อจ่ายค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วค่าอะไรเหรอ
ถามประมาณ8รอบแล้วคนเนี้ย
ก็เยอะอะค่ะ
ก็พยายามไม่เยอะมากหรอกครับบ้านเราก็ใช้โซลาร์เซลล์ด้วย
ค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวก่อนค่าใช้จ่ายอะไรคุณหมายเผื่อ
คือหมาย ต้องทำให้ตัว
อย่าเครียดค่ะตอนนี้ก็ไม่เครียดแล้วค่ะคือจริงๆแล้วอะคือตอนแรกเครียดมากเลยนะแต่ว่าจริงๆ เอาจริงๆนะคนที่เป็นน่ะ ภายนอกเขาอาจจะดูสดใสร่าเริงแต่จริงๆแล้วลึกๆอะมันก็จะมี การคิดแล้วก็สะสมความเครียดอยู่ด้วย
โอ้โหเพิ่งดูเนี่ยคนดู 4K เลยเหรอ
นึกออกเปล่า อืม เดี๋ยวนี้กรรมมาไว
คือ
ค่ารักษาขอโทษทีค่ะอ๋อค่ารักษาเหรอคะโอ้โฮ ดุเดือดค่ะ
จะล้านหนึ่งอะเกือบล้าน
เออเกือบล้านอะค่ะ
เกือบล้านแต่มีประกันไง
อืมโชคดีมากที่เอ๋อะทำประกันเอาไว้ 2ตัว
ทำประกันไว้ไงฮะ ก็เลยโชคดีฮะ
โชคดีมาก
แล้วก็หลังทำประกันก็มีเงินชดเชยด้วยจากเจอจ่ายจบอะ
อืม อืม
เจอจ่ายจบเนี่ยอันนี้ดีมากนะเพื่อนๆ คือเวลา
เอ๋ทำไว้โดยที่ไม่รู้คือท
ไม่รู้ว่าตัวเองทำด้วย
ำจนลืมอะ เอ๋อะทำจนลืมอะเพราะว่าเคยคือรู้ว่าทำประกันโรคร้ายไว้แต่แบบ คือทำไว้ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วอะค่ะทำมานานมากอะไรเงี้ยก็จ่ายๆๆๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นโรคที่เรากลัวที่สุดเรารู้สึกว่าเออเราอยากทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากทำเองอืม
อืม
เราไม่คิดว่ามันแบบเออมันได้ใช้ด้วย ประกันอะไรเหรอคะ
ก็เยอะแยะครับเดี๋ยวนี้ประกันมันมีเยอะแยะเลย
ประกันเยอะแยะเลยจริงๆเดี๋ยวเนี้ยเขาโอ้โฮ สู้ฟัดกันน่าดูเลยหลายๆบริษัทเลยค่ะบอกไม่ได้อะถือถ้
บอกไม่ได้ บอกมันก็จะเป็นการโฆษณาไง
าอยากรู้จริงๆนะคะ DM มาหาเอ๋แล้วกันเอ๋พรทิพย์เดี๋ยวเอ๋บอกให้ค่ะ ฝากกดติดตามช่องพี่ป๋อไว้ด้วยนะคะป๋อณัฐวุฒินะกดติดตามด้วยนะแล้วช่องเอ๋ด้วยนะเอ๋พรทิพย์ภาษาไทยเลยค่ะเอ๋พรทิพย์
ทำไมอ่ะ
ฮะ ก็อยากให้คนตามเยอะๆแค่นั้น เคยผ่านสถานการณ์เช่นนี้มาเหมือนกัน บ้านน่าอยู่จังขอบคุณค่ะ ติดฟันไหมติด
บ้านเรา
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้หายขาดนะคะ
เขาบอกว่า ไม่ติดฟัน ขอเคลมว่าติดนิดเดียว
ติดเยอะเลย
ไม่เยอะเลยเอ๋ไปว่าเขาก็บอกไม่ติดก็ไม่ติด
ไม่แต่มันอร่อยไงแต่ก็ซื้อไงเข้าใจเปล่าเพราะว่ามัน มะม่วงกวนมันไอ้นี่อยู่แล้วอะแล้วใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันแบบ มันอร่อยไงชอบเปรี้ยวๆไงเปรี้ยวๆหวานๆตอนนี้เป็นกันเยอะมากวันนี้ไม่ได้ขายของค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะเด็กๆไปไหนน้องว่ายน้ำค่ะ
พอไม่ขายของนะคนมาดูเยอะเลย วันไหนขายของนะคนดูนี่เนี่ย
เออวันไหนขายของอะ
ท้อ
ช่วยมาซื้อหน่อยสิ เราเอาของแบบ
ไม่ซื้อก็ได้นะแต่เขาช่วยเข้ามาดูหน่อย
เออช่วยมาดูแล้วดูยาวๆหน่อย
คืออะไรป่ะคือ ไม่งั้นก็ขายของไม่ได้อะสงสารลูกค้าเอาจริง
อืม
แบบว่า เราก็อยากให้ลูกค้าได้ทุกๆมิติที่เข้ามา
ขอบคุณค่ะ
ไหนๆมาบ้านพี่ป๋อแล้ว
ก็ปักตะกร้าตอนนี้มา
ไหนๆเขามาบ้านพี่ป๋อแล้วเขาก็น่าจะได้อะไรบางอย่างกลับไปอ่ะแต่ส่วนใหญ่ก็ happy กลับไปนะ
ใช่ เพราะเราเอาจริงๆเราก็ทำเต็มที่แหละ แต่ว่าการที่แบบคนมาดูเยอะๆมันก็เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะของเราอะเนาะ
อะไร
เออนั่นน่ะดิพูดนั่นน่ะลืม
จะพูดอะไร ไหวไหมนะ
พูดไม่ถูกหมายถึงว่าถ้าคนมาดูเยอะๆใช่ไหมคะคือมันก็เปิดการมองเห็นแบบได้เยอะอะไรอย่างงี้ไงคือถึงไม่ซื้อมาดูก็ยังดี ทานน่าอร่อย
คือไม่แวะซื้อของพี่แวะฉี่ก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> สวัสดีค่ะ
โอ้ยหมดแล้วเนี่ย
พี่ป๋ออายุมากแล้วยังหล่อ บ้านน่าอยู่มากขอบคุณค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของพี่ป๋อจริงๆอะ
ใช่
พี่ป๋อฮะจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วย คือถ้าไม่ได้ความ
สื่อสารมันเป็นดีงาม
นิยมไม่ได้เป็นที่ชื่นชมของเพื่อนๆนะ
ค่ะ
ผมก็ไม่มีโอกาสซื้อบ้านหลังนี้ได้หรอก มันมาจากชื่อเสียงมันมาจากความนิยมในช่วงนั้นแล้วก็ ทำให้งานต่างๆมันก็เข้ามาแต่ขนาดพี่ป๋อเป็นคนเก็บเงินอย่างเดียวพี่ป๋อไม่ค่อยใช้หรอก
อืม
ของแบรนด์เนมก็ มีบ้าง
พาว
แต่น้อยมาก
พาว
ไม่คนไม่ค่อยชอบของแบรนด์เนมเท่าไหร่
ว่ายบ้างอย่าอยู่กับที่ว่าย
แต่บางทีก็ซื้อเพื่อให้แบบหายคันน่ะให้แบบ หายเสี้ยนน่ะ
ลูกชายหล่อได้พ่อเลยพี่จ๋อพูดจาน่ารักถ่อมตนมากค่ะรักมากเด็กหายไปไหนเด็กว่ายน้ำอยู่ค่ะ
คือก็ซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือบ้านหลังเนี้ยเกิดจากความก็ต้องเกิดจากทุกๆคนนี่แหละที่ให้ความ
800 รอบแล้ว
ไม่เห็น
สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยวันในช่วงเวลาหนึ่งทำให้ผมได้งานมีงานเยอะพอมีงานเยอะผมก็เก็บตังค์ได้เยอะพอเก็บตังค์ได้เยอะผมก็ซื้อบ้าน ที่มันหลังใหญ่เพื่อที่จะแบบ ก็ใช้ชีวิตบ้านปลาย
มีสัตว์เลี้ยงบ้างไหมมีนกค่ะ เมื่อก่อนเรามีหมาแต่หมาเรา โกหมดแล้ว สวยเสมอขอบคุณค่ะ
ใกล้แล้วนะอีก1 นาทีนี่มืดแล้วนะ
ใช่บทจะมืดก็มืดเลยที่เนี่ย มาเที่ยวกระบี่มาพักที่ดุสิตธานีได้ค่ะคุณเอ๋เป็นไงบ้างคะหายดีแล้วยังไม่หายค่ะแต่ว่าก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้น เลี้ยงนกพันธุ์อะไรคะ พันธุ์กระตั้ว แล้วก็อะไรนะ White Billy Kite แล้วก็ Forpus
เออ ก็รู้นี่
ก็จำไม่ได้กลัวพูดผิด แฟนคลับจากฝั่งลาวเด้อครับ
สบายดี พี่น้องเราทั้งหลาย สบายดีนะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ผมคนบ้านเดียว
น้อง
หายไวๆสวัสดีค่ะ บ้านสวยร่มรื่นขอบคุณค่ะ
เอาวีเปิดทีวีไว้เหรอ อ๋อดูทีวีเหรอ
ไม่ได้ยิน โตมากับพี่ป๋อ
เมื่อวานมีลูกค้า มีทีมงานของลูกค้าคนหนึ่ง
จ้ะ
พี่เปิดคมแฝกให้ดูใช่ป่ะ
เออ
แล้วพี่ร้องเพลงจะเก็บเธอในใจฉันตลอดไปใช่ป่ะ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าตอนเขาจะกลับเขาก็สวัสดีกันนะเขาบอกพี่ ความเป็นติ่งของผมมัน complete แล้วพี่ ผมได้มาเจอตัวจริงของพี่แล้วผมเป็นติ่งพี่ตั้งแต่สมัยคือดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินน่ะแล้วเขามาฟังพี่ร้องสดด้วยเมื่อวานพี่ร้องเพลงใช่ป่ะ
เออเออ เออ เออ
พี่ร้องสดด้วยแล้วพี่ก็เอาคมแฝกมาด้วยแล้วเขาบอกโหพี่ความเป็นติ่งของผม
เออ
complete แล้ว
อะฮะ ดูจากพิจิตร
<laughs>
ขอให้หายไวๆขอบคุณค่ะ
พี่ ก็ดีใจนะเอาพูดจริงๆว่าพี่ก็ไม่นึกหรอกว่าแบบ สิ่งที่เราทำในวันวันหนึ่งอ่ะมันจะเป็นความทรงจำดีๆของเด็กเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันเนี้ย
จ้ะ จ้ะ
แล้วเวลาเขาเจอเราอ่ะ ภาพในวัยเด็กของเขาอ่ะ เอ๋นึกออกไหม
เข้าใจ
มันก็จะย้อนมาพี่ไม่ใช่ตัวแทนของความโด่งดังในยุคนี้
เออ
แต่พี่คือความทรงจำในวัยอดีตในวัยเด็กของผู้ใหญ่ในวันนี้หลายๆคนนึกออกไหม
อืม
ว่าเขาเคย ดูคมแฝกเขาเคยดูดาวหลงฟ้าภูผาเสียเงินเขาเคยดู
แฟนคลับจากเจียงไฮ้
จิตสังหารเขาเคยดู หมอลำซัมเมอร์เขาเคยดู มนต์รักลูกทุ่งเขาเคยดูเก็บแผ่นดิน เขาเคยดูหัวใจห่อใบตองใช่
จ้ะ สายโลหิตไม่ใช่ <chuckles> หน้าคล้ายกันมาก
สายโลหิตไม่ได้เล่นแล้วว้าย นั่นสอนรามสอนราม
คู่สร้างคู่สมน่ารักมาก
คมแฝกลูกคาด
หนูทานอายุ 39 พี่ป๋อทำเป็นไอ้นั่นหน่อยดิ
เนี่ยเหรอ
เอาป๋อดูนี่
เดี๋ยว
เอาป๋อ
ครับ
ใช่ค่ะอยู่ในความทรงจำ
เราเล่นเกม
บางทีก็สงสารนะอยากลงไป
มนรักลูกทุ่งหน้าใสทั้งคู่เลยจ้ากันเกรียงไกรมนรักลูกทุ่งพี่ขาว
เล่นคนเดียว พี่เคลาอะไรทองโอ้ทองเนื้อก้าวอย่างเงี้ย
สวัสดีคุณเอ๋คุณป๋อ คุณเอ๋สบายดีแล้วดีขึ้นแล้วค่ะ
เด็กๆเห็นเด็กๆพูดภาษาอังกฤษ หนูเกิดทันพี่ทุกเรื่อง อุ๊ย
อุ๊ยอะไรอะ ตัวอะไรอะ
ปลาเหรอนก
นกเหรอ ฮะ
นก
นกมันไปกินปลาเหรอ โอ้โห
มันบนดอยไม่มีไฟ
ดูทุกเรื่องจริงค่ะพี่หายดียังคะดีขึ้นแล้วค่ะ
ดูทุกเรื่อง ไปเข้าบ้านเถอะยุงกัด
ยุงมาละ กินข้าวดีกว่า6 โมงแล้ว
มาช่วยยกหน่อย
ตอนมาเอามายังไงอะ
เอาขึ้นได้แล้วครับมืดแล้ว เขาไม่ให้มีเสียงเด็กร้องเผารู้เปล่าว่า TikTok เขาไม่ชอบ
เดี๋ยวมามีไปทำสเต็กให้พี่ภูก่อน
วี กินข้าวเด็กๆกินข้าว เผาเข้าบ้านฝนตกเอ้ยไม่ใช่ วีมีไก่ทอดนะ เดี๋ยววันนี้เรามีพรุ่งนี้เรามี